ก่อนหน้านี้มีเฟนคลับหลายคนจับตาความสัมพันธ์ของแกรนด์ กรณ์ภัสสรด้วยเศียรเกล้ากับหนุ่มหน้าใส แปลนรัฐวิทย์เพราะแกรนได้โพสภาพคู่กับแปลนและตอนนี้เธอก็เป็นสาวโสด หลายคนเดาๆกันไปว่าหรือแกรนจะเปิดตัวความรักครั้งใหม่ และล่าสุดก็ถือเป็นการเฉลยความสัมพันธ์ของทั้งคู่เมื่อแกรนได้ออกมาโพสต์คลิปมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของตัวเองที่มีหนุ่มแปลนเป็นพระเอก เอ็ม วี ทั้งคู่ไม่ได้เป็นเฟ้นกันแต่เป็นคู่จิ้นที่ปิ๊งปิ๊งกันใน เอ็ม วี เท่านั้น เอาเป็นว่าเคลียร์ชัดกระจ่างแจงในครั้งนี้ ก่อนหน้านี้มีเฟ้นคลับหลายคนจับตาความสัมพันธ์ของแกรนด์ กรณ์ภัสสรด้วยเศียรเกล้ากับหนุ่มหน้าใส แปลนรัฐวิทย์เพราะแกรนได้โพสภาพคู่กับแปลนและตอนนี้เธอก็เป็นสาวโสด หลายคนเดาๆกันไปว่าหรือแกรนจะเปิดตัวความรักครั้งใหม่ และล่าสุดก็ถือเป็นการเฉลยความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เมื่อแกรนได้ออกมาโพสต์คลิปมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของตัวเองที่มีหนุ่มแปลนเป็นพระเอก เอ็ม วี ทั้งคู่ไม่ได้เป็นเฟ้นกันแต่เป็นคู่จิ้นที่ปิ๊งปิ๊งกันใน เอ็ม วี เท่านั้น เอาเป็นว่าเคลียร์ชัดกระจ่างแจงในครั้งนี้ ก่อนหน้านี้มีเฟ้นคลับหลายคนจับตาความสัมพันธ์ของแกรนด์ กรณ์ภัสสรด้วยเศียรเกล้ากับหนุ่มหน้าใส แปลนรัฐวิทย์เพราะแกรนได้โพสภาพคู่กับแปลนและตอนนี้เธอก็เป็นสาวโสด หลายคนเดาๆกันไปว่าหรือแกรนจะเปิดตัวความรักครั้งใหม่ และล่าสุดก็ถือเป็นการเฉลยความสัมพันธ์ของทั้งคู่เมื่อแกรนได้ออกมาโพสต์คลิปมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของตัวเองที่มีหนุ่มแปลนเป็นพระเอก เอ็ม วี ทั้งคู่ไม่ได้เป็นเฟ้นกันแต่เป็นคู่จิ้นที่ปิ๊งปิ๊งกันใน เอ็ม วี เท่านั้น เอาเป็นว่าเคลียร์ชัดกระจ่างแจงในครั้งนี้ ก่อนหน้านี้มีเฟ้นคลับหลายคนจับตาความสัมพันธ์ของแกรนด์ กรณ์ภัสสรด้วยเศียรเกล้ากับหนุ่มหน้าใส แปลนรัฐวิทย์เพราะแกรนได้โพสภาพคู่กับแปลนและตอนนี้เธอก็เป็นสาวโสด หลายคนเดาๆกันไปว่าหรือแกรนจะเปิดตัวความรักครั้งใหม่ และล่าสุดก็ถือเป็นการเฉลยความสัมพันธ์ของทั้งคู่เมื่อแกรนได้ออกมาโพสต์คลิปมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของตัวเองที่มีหนุ่มแปลนเป็นพระเอก เอ็ม วี ทั้งคู่ไม่ได้เป็นเฟ้นกันแต่เป็นคู่จิ้นที่ปิ๊งปิ๊งกันใน เอ็ม วี เท่านั้น เอาเป็นว่าเคลียร์ชัดกระจ่างแจงในครั้งนี้